สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับที่ กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะครับ ขันอีกแล้ว ก็คลิปนี้ผมจะมาอธิบายถึง Project สร้างเฮลิคอปเตอร์จากเครื่องตัดหญ้านะครับ ที่ผมได้วาง โครงการวางแผนไว้นะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ผมจะอธิบายก่อนนะครับว่า ก่อนที่ผมจะมาทำ Project สร้างเฮลิคอปเตอร์จากเครื่องตัดหญ้านะครับ ก่อนหน้านั้น ซึ่งมันก็นานมาหลายปีแล้วล่ะครับ ผมได้ทำพารามอเตอร์บังคับวิทยุนะครับ จากเครื่องยนต์เครื่องตัดหญ้านะครับ ซึ่งผมได้นำเครื่องยนต์ รุ่น 411 นะครับ มาสร้างเป็นพารามอเตอร์บังคับวิทยุนะครับ ก็ ลองผิดลองถูกครับ สุดท้ายก็สำเร็จไปครับ ไม่ว่าจะเป็นผ้าล่มนะครับ เครื่องยนต์โครงสร้างต่างๆนะครับ ยกเว้นชุดควบคุมนะครับ ซึ่งตัวนั้นผมได้ ลงมือทำเองทุกขั้นตอนนะครับ ก็สำเร็จลุล่วงไปนะครับ ก็ผ่านมาแล้วประมาณ 4-5 ปีครับผม ก็ Project นั้นก็สำเร็จไปเป็นที่เรียบร้อย ซึ่ง Project นั้นไม่ใช่แค่ผมคนเดียวที่ทำได้นะครับ ท่านอื่นก็ทำได้ครับ ก็มีคนทำได้เหมือนกัน Project ที่2ครับ คือผม ได้นำเครื่องยนต์เครื่องตัดหญ้ามาสร้างเป็น เครื่องบินบังคับวิทยุนะครับ ก็ตัวนี้ก็โครงสร้างอะไรต่างๆ พวกปีก พวกโครงสร้าง แผ่นหางอะไรต่างๆ ก็สร้างเองครับ ก็ยกเว้นชุด control ชุดบังคับนะครับ ซึ่งผมได้ทำการสั่งซื้อตัวนี้ก็ ผ่านมาแล้วปีหนึ่ง2 ปีสองมันก็ผ่านมาแล้วประมาณ3 ปีนะครับ แต่คือผมยังเล่นเรื่อยๆเรื่อยๆมานะครับ ก็ ผ่านมาแล้ว2 ปี ซึ่งผมวางมือไป ไม่ใช่วางมือครับไม่ได้เล่น ก็ Project สร้างเครื่องบินจากเครื่องตัดหญ้า Project นี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผมก็ลุล่วง ไม่ใช่ลุล่วงไปด้วยดีครับ ลุล่วงแบบล้มลุกคลุกคลาน <laughs> ก็ ลองผิดลองถูกศึกษาข้อมูลจากแหล่งข้อมูลมา ก็ ประสบผลสำเร็จครับ เป็น Project สร้างเครื่องบินจากเครื่องตัดหญ้าครับ ซึ่งผมเป็นคนที่คลั่งไคล้เครื่องยนต์ชนิดนี้มากครับ เครื่องยนต์ที่มีขนาดเล็ก นะครับ แล้วก็ผมหลงเสน่ห์ของมันครับ ถึงเป็นที่มาหลังจากที่ผมสร้างพารามอเตอร์เครื่องบิน แล้วก็ ผมคนหนึ่งที่ชอบเฮลิคอปเตอร์มากครับ แต่ด้วยทุน ที่ผมเป็นคนที่มีทุนน้อยครับ ไม่สามารถสร้างไอ้พวกนี้ได้นะครับเฮลิคอปเตอร์ผมก็เลยเลือกที่จะสร้างพารามอเตอร์เครื่องบินเป็นอันดับแรกนะครับ ก็หลังจากนั้นมาผมก็รู้สึกว่าผมอยากสร้าง เฮลิคอปเตอร์ซึ่งตัวนี้ผมได้วางแผนมานานแล้วล่ะครับ แต่ปัญหาคือ ก่อนที่ผมจะสร้างเฮลิคอปเตอร์เนี่ยมันต้องมีอุปกรณ์หลาย ๆ อย่าง แล้วก็เครื่องมือไม่ว่าจะเป็นเครื่องกลึงครับ ถ้าเราไปจ้างเขากลึง ผมรู้สึกว่าบวกกับชุดอะไรต่างๆ หมดไม่ใช่น้อยนะครับ ผมก็เลยไม่เลือกที่จะสร้างในจุดนี้ แต่วันนี้ผมได้มีเครื่องกลึง DIY นะครับหลังก่อนหน้าที่ผมจะมาสร้างฮอเฮลิคอปเตอร์ บังคับ ก็ ผมมีเครื่องกลึง DIY แล้วพร้อมในระดับหนึ่งนะครับ ก็ไม่พร้อม 100%พร้อมในระดับหนึ่ง ผมก็เลยเลือกที่จะลงมือทำเลย ถ้าเกิดผมปล่อยเวลาลุล่วงไป มีแต่คิดไว้ ความคิดที่อยู่ในสมองผมมันอาจจะลบเลือนไปแล้ว แล้วอีกอย่างนานไปผมอาจจะขี้เกียจแล้วก็ไม่ทำ เพราะหลังจากที่ผมได้ลงมือทำก็มี มันสมองของแต่ละท่านนะครับ อย่างท่านผู้ชมกำลังรับชมคลิปนี้ก็อยู่ก็มาร่วมแสดงความ เขาเรียกอะไรอะร่วมแสดงไอเดีย แสดง บอกเทคนิคนะครับ จะพูดยังไงอ่ะคือ จุดนี้ผมอย่างเช่นจุดนี้เนี่ย ผมก็ยังไม่เอาหรอกครับ มันสูงไปก็มีคนมาทักท้วงว่ามันยาวไปนี่ครับ ก็เป็นปัจจัยสำคัญในการสร้าง Project แบบ ทำไปเรื่อยนะครับ ก็มีเป้าหมายแล้วล่ะครับทำไปเรื่อย ก็มีอย่างผมวางจุดนั้นจุดนี้ไม่ดีมีคนมาทักท้วง มีคนแนะนำเอาอย่างนี้ดีกว่าอย่างโซ่นี่ครับ อย่างโซ่นี่อันดับแรกผมก็วางแผนไว้ว่าจะเป็นชุดสายพาน เบื้องต้น ผมก็รู้สึกว่าชุดสายพานผม มันหาที่จะมาลงตัวตัวนี้ลำบาก ผมก็เลยทำเป็นชุดโซ่สเตอร์ไปก่อนนะครับ ก็ มีคนมาทักท้วงว่าชุดโซ่สเตอร์มัน กระพือมันไม่ดีมันอันตราย ก็จริงนะครับ ก็จริงอย่างที่ ทุกท่านไปมองนั่นแหละครับ แต่ หลังจากที่ผมได้เจอคำทักท้วง ผมก็ปรับปรุงนะครับ ผมจะปรับปรุง เพราะว่ามาวิเคราะห์ดูแล้วก็จริงครับ อย่างเช่นฮอของต่างประเทศมันไม่มีหรอกครับโซ่มีแต่สายพานนะครับ ก็เป็น Project ที่ระดมสมองนะครับ Project นี้ ซึ่งผมคนเดียวผมรับรองว่า ผมทำไม่สำเร็จหรอกครับ เพราะว่าผมไม่ได้มีความรู้อะไรมากขนาดนั้น อีกอย่างนะครับ Project นี้ผมได้วางแผนไว้ว่า ผมจะใช้เครื่องยนต์ 411 นะครับ มาต่อเข้ากับชุด หัวของหินเจีย ซึ่งเบื้องต้นผมได้ วางแผนไว้ว่าผมจะใช้เป็น ชุดหัวหินเจียของขนาด 7 นิ้วครับผม หินเจียหัวหินเจียขนาด 7 นิ้วนี่จะลงล็อกพอดีครับ ลงตามแบบตามแผนที่ผมได้วางไว้ แต่มันหาไม่ได้ครับผมหาไม่ได้จริงๆ ซึ่งถ้าผมซื้อมาใหม่ก็ราคาหลายตังค์อยู่เหมือนกัน ก็เลยมีไอหินเจียลูกหนู เก่าตัวหนึ่งนะครับ ที่ยังพอใช้งานได้ในชุดไอหัวเกียร์มัน ก็เลย นี่แหละครับ ก็เลยเป็นที่มาของชุดขับเคลื่อนขึ้นมาแบบนี้นะครับ จริงๆผมจะทำเป็นหัวหินเจีย ขนาด 7 นิ้วมาชนกับเครื่องยนต์เลยครับ มาชน แล้วก็ตัวใบพัด ตัวควบคุมการ torque นี่ครับ ไอใบพัดหลังใบพัดหางเสือนี่ ผมจะมา modify จำเข้ากับหัวหินเจียชุดนั้นครับ เพื่อที่จะให้มันมาขับเคลื่อน ในชุดใบพัดชุดนี้นะครับ แล้วเรื่องน้ำหนักอะไรก็จะไม่เยอะนะครับ ถ้าตามแบบตามแผนที่ผมวางไว้นะ แต่ตัวนี้คือ 1 มันไม่เป็นไปตามแผน 2 น้ำหนัก ผมรู้สึกว่ามันจะเยอะกว่าแบบแผนที่ผมวางไว้นะครับ ก็เบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับ คือ Project ตัวนี้มันก็จะผิดเพี้ยนไปตามแบบตามแผนที่ผมได้วางไว้อยู่เหมือนกัน อีกอย่าง ชุดบังคับ control นะครับ ผมก็ พร้อมอยู่ใน 50% ครับ ไม่ 100% ครับ servo ก็เป็น servo แบบทั่วไปครับ แบบดีแบบมียี่ห้อ จุดนั้นก็ผม ขอมองข้ามไปก่อนนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ ไม่ควรมองข้าม แต่ด้วยการเป็น Project มันก็เปรียบเสมือนงานทดลองของผมมาแล้วครับ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับ อีกอย่างผมลืม อธิบายไปเรื่องชุด เขาเรียกอะไรอะชุด head ที่มี head มีชุดพวก เขาเรียกอะไรภาษาของฮอแหละผมก็เรียกไม่ถูกนะผมไม่ถนัดเรื่องพวกนี้ เป็นไอ้ลูกปืนน่ะเขาเรียกว่า swash plate บ่ประมาณนั้น คือ ชุดบังคับ ใบพัดหลักนะ แรกๆผมจะทำการสร้างขึ้นเองครับ แต่มาคิดดูแล้ว ผมว่า ถ้าผมซื้ออะไรอันนั้นอันนี้มาสร้างขึ้นเอง ผมว่ามันจะเสียทุนเปล่านะครับ คงทำไม่ได้ แต่อย่างน้อยผมก็ได้ลองทำดูแล้ว ผมว่าไม่ได้ ก็เลยเปลี่ยนแผนคือจะซื้อชุด ควบคุมใบพัดหลัก เองครับ ซื้อเอง ก็ ไม่ใช่จะซื้อเองซื้อครับซื้อไม่ทำ คือมันจะเสียเวลาแล้วก็เสียเงิน โอเคครับ จุดที่สอง สำหรับเรื่องใบพัด ตัวนี้เป็นใบพัดหางเสือนะครับ ตัวนี้ก็เบื้องต้นผมว่าจะสร้างเป็นแบบ 49 องศา แต่มาคิดดูแล้ว เหมือนกันครับ <laughs> มันน้ำหนักมันจะผมเกรงว่ามันจะเยอะกว่าจุดชุดนี้ครับตัวนี้เป็นหัวตัดเครื่องตัดหญ้าขนาดเล็กอยู่นะครับน้ำหนักก็ ไม่มากนะครับ ผมก็จะทำการ สั่งเหมือนกันครับผมตัวนี้จะไม่ทำแล้วเพราะว่าตัวเดิมที่ผม สร้างมาทดลองสร้างนะครับตัวนั้นไม่ได้เอาจริงนะครับ ตัวนั้นคือทดลองสร้างมา ก็ดูแล้วไม่ได้ครับใช้งานจริงไม่ได้ครับตัวนี้ก็ต้องทำการ สั่งเหมือนกันครับสั่งซื้อนะครับหลักๆก็ประมาณนั้นครับผม ก็ Project นี้ หนักเหมือนกันครับ <laughs> เหมือนที่ผมวางแผนไว้เลยครับ ทุน สูง มันไม่ง่ายเหมือนพารามอเตอร์เหมือนเครื่องบินเลยมันยากมาก ยากมากแล้วก็ ความละเอียด เรื่อง CG บ้างนะครับเรื่อง CG บ้าง ก็ประมาณหนึ่งนะครับ ก็ อย่างน้อยก็มีทุกท่านเนี่ยนะครับ ท่านผู้ชมนี่แหละที่มาเป็น มันสมองช่วยผมในการขับเคลื่อน Project นี้นะครับก็ ผมคิดว่ามันต้องสำเร็จนะครับต้องสำเร็จ โอเคครับผมก็ อธิบายถึง Project นี้นะครับ Project ที่ผมจะสร้างฮอ ก็มีที่มาครับ พารามอเตอร์เครื่องบินก็ผ่านไปแล้วสำเร็จลุล่วงไป ก็เลยอยากสร้างฮอบ้างครับซึ่งเป็น Project ที่ใช้ทุนเยอะเหมือนกันครับ ไม่น้อยนะครับไม่น้อย ก่อนหน้านั้นอยากใช้เป็นเครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์ไม่ไหวครับไม่ไหว <laughs> เครื่องยนต์มีอยู่แต่ไม่ไหวขนาดเครื่องตัดหญ้าก็ ยุ่งยากพอสมควร ครับผม ก็ประมาณนี้ครับคลิปนี้มาอธิบาย เหตุผลทำไมผมถึงอยากสร้าง เหตุผลว่าทำไมผมถึงคิด Project นี้ขึ้นมามันก็ตามลำดับแล้วเพราะว่าผมเป็นคนคลั่งไคล้เครื่องยนต์ชนิดนี้มากครับเป็นเครื่องยนต์ขนาดเล็ก ก็ มันก็มีที่มานะครับผมถึงได้ตั้งชื่อว่าเบนซินเล็กครับ ผมเป็นคนคลั่งไคล้เครื่องยนต์ขนาดเล็ก นั่นแหละครับ ไม่มีอะไรมากก็สุดท้ายแล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สนับสนุนแล้วก็ ร่วมแสดง ความคิดเห็นต่างๆนะครับเกี่ยวกับ Project นี้ช่วยผมนะครับ ก็ ลากันไปแล้วครับพูดยืดเยื้อไปก็ผมก็เริ่มงงแล้ว <laughs> ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เป็นกำลังใจให้ผมธงชัยเบนซินเล็ก ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ